คลิปนี้ผมจะมาแนะนำรถหัวลาก Scania ทั้งสองคันนี้นะครับสำหรับรถทั้งสองคันนี้นะก็จะเป็นรถที่ผมแยกออกมาจากชุดที่ผมได้ทำการสั่งซื้อมาจากเว็บ eBay นะครับรถหัวลาก Scania ทั้งสองคันนี้เนี่ยถ้าเกิดเรามองเผินๆเนี่ยด้วยลักษณะโครงสร้างของเขาเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกันมากเลยนะครับซึ่งคันสีแดงซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็น Scania รุ่น อาร์ ศูนย์ สี่ นะครับซึ่งจะเป็นรุ่นที่เก่ากว่าสีขาวนะคันสีขาวเนี่ยจะเป็น Scania อาร์ หนึ่งสาม ถามว่า อาร์ ศูนย์ สี่ กับ อาร์ หนึ่งสาม คืออะไร อาร์ ศูนย์ สี่ นะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นปีที่ผลิตนะครับถ้าถ้าเกิดนับเป็นปีก็จะเป็นปี สองพันสี่ นะจะเป็นช่วงปี สองพันสี่ ส่วนคันสีขาว อาร์ หนึ่งสาม ก็จะเป็นช่วงปี สองพันสิบสาม นะครับซึ่งรถทั้งสองคันเนี่ยความแตกต่างของเขาเนี่ยจะมีข้อสังเกตอยู่หลายๆจุดนะซึ่งในคลิปเนี่ยผมก็จะมาทำการแนะนำให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ โดยเริ่มจากทางด้านขวามือของตัวรถก่อนเลยนะ สำหรับ Scania อาร์ หนึ่งสาม คันสีขาวนะครับถ้าเกิดเราสังเกตเนี่ยข้อแตกต่างอย่างแรกของเขาเลยนะ แผ่นปิดถังน้ำมันด้านขวานะครับตรงจุดนี้เขาจะมีขนาดที่ใหญ่กว่ารุ่น อาร์ ศูนย์ สี่ ชัดเจนนะถ้าเกิดเป็นรุ่นเก่าเนี่ยแผ่นปิดถังน้ำมันของเขาจะมีขนาดที่เล็กกว่านะครับโอเคครับต่อมาเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ารถกัน ด้านหน้ารถหัวลาก Scania ทั้งสองรุ่นนี้นะครับถ้าเกิดเรามองเผินๆเนี่ยก็จะมีความคล้ายคลึงกันมากเลยนะข้อแตกต่างจะมีอยู่ไม่กี่จุดเองนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกนะอย่างแรกเลยนะครับถ้าเกิดเป็น Scania อาร์ หนึ่งสาม เนี่ย Scania อาร์ หนึ่งสาม ถ้าเกิดเราสังเกตที่กระจังหน้าของเขานะครับกระจังหน้าเนี่ยตรงเนี้ยจะมีความที่โค้งมนมากกว่ารุ่น อาร์ ศูนย์ สี่ นะรุ่น อาร์ ศูนย์ สี่ ถ้าเกิดเราสังเกตตรง กระจังหน้าเนี่ยของเขาเนี่ยจะมีลักษณะที่เป็นเหลี่ยมมากกว่าตัว อาร์ หนึ่งสาม นะครับซึ่ง อาร์ หนึ่งสาม สีขาวจะเป็นรุ่นที่ใหม่กว่านะ ในส่วนของตัวโครงสร้างก็จะมีความที่โค้งมนที่มากกว่านะครับแล้วก็อีกจุดสังเกตหนึ่งเลยก็คือไฟด้านบนครับตรงนี้จะเป็นไฟหรี่นะไฟหรี่ของรถนะครับถ้าเกิดเป็น Scania อาร์ หนึ่งสาม เนี่ยตรงจุดนี้เนี่ยจะมีจำนวนไฟที่มากกว่ารุ่น อาร์ ศูนย์ สี่ นะ อาร์ ศูนย์ สี่ เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดสี่ดวงนะครับส่วน อาร์ หนึ่งสาม เนี่ยถ้าเกิดนับดูแล้วเนี่ยก็จะมีไฟอยู่ทั้งหมดเจ็ดดวงนะครับถ้าเกิดลองลองนับลองดูนะซึ่งตรงจุดนี้ก็จะเป็นข้อแตกต่างของรถทั้งสองรุ่นนี้แล้วก็อีกจุดหนึ่งเลยก็คือด้านหน้ารถนะครับถ้าเกิดสังเกตตรงนี้นะจะมีช่องดักลมอยู่นะครับจะมีช่องดักลมอยู่ทั้งสองจุด รุ่น อาร์ ศูนย์ สี่ จะมีช่องดักลมแต่ถ้าเกิดเป็น อาร์ หนึ่งสาม เนี่ยช่องดักลมจะไม่มีแล้วนะก็คือจะถูกตัดออกไปครับต่อมาเดี๋ยวเรามาดูด้านซ้ายของรถกัน อพอมาด้านซ้ายของรถนะครับข้อแตกต่างก็จะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะก็จะมีเพียงแต่ แผ่นปิดถังน้ำมันด้านข้างของรถนะครับที่แตกต่างกันออกไปนะก็คือ อาร์ ศูนย์ สี่ ก็จะเล็กกว่า อาร์ หนึ่งสาม นะครับต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดูด้านบนของรถกัน ด้านบนของรถนะครับถ้าเกิดเราสังเกตเนี่ยอันนี้เราจะเริ่มเห็นความแตกต่างแล้ว ให้สังเกตนะครับ Scania อาร์ ศูนย์ สี่ เนี่ยถ้าเกิดเราดูเนี่ยตรงนี้จะเป็นยางอะไหล่นะครับจะเป็นชุดยางอะไหล่แต่ถ้าเกิดเป็น Scania อาร์ หนึ่งสาม ยางอะไหล่จะถูกตัดออกไปครับตรงนี้จะเป็นถังน้ำมันแทนนะ อ่าโอเคครับต่อมาเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายรถ ด้านท้ายรถของทั้งสองคันนี้ก็จะมีลักษณะที่คล้ายกันอีกเช่นเคยนะครับ ข้อแตกต่างเลยก็คือ Scania อาร์ หนึ่งสาม ที่รุ่นใหม่กว่าทาง Herpa จะใส่กันชนท้ายกับ stopper มาให้เราเลยนะครับ ซึ่งแตกต่างจาก Scania อาร์ ศูนย์สี่ นะ ซึ่งตรงจุดเนี้ยเราก็ต้องไปหาซื้อมาใส่เองนะครับสำหรับกันชนท้ายนะ แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นใหม่ อาร์ หนึ่งสาม เนี่ย Herpa ก็จะใส่มาให้เราจากโรงงานเลยนะครับ ต่อมาครับ เดี๋ยวเราจะมาดูช่วงล่างของรถทั้งสองคันนี้กัน พอเราดูช่วงล่างของรถทั้งสองคันนี้เปรียบเทียบกันดูแล้วนะครับ ก็จะเห็นความแตกต่างที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะ อันดับแรกเลยนะครับ Scania อาร์ ศูนย์สี่ ด้านล่างเขาเนี่ยจะมียางอะไหล่นะ อย่างที่ผมได้อธิบายเมื่อตะกี้นี้ไป ส่วน Scania อาร์ หนึ่งสาม จะไม่มียางอะไหล่นะ ตรงนี้เป็นถังน้ำมันนะ แล้วก็อีกข้อสังเกตหนึ่งเลยก็คือตำแหน่งของท่อไอเสียนะครับ ตำแหน่งท่อไอเสียของรถเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองวางซ้อนกันดูให้ เทียบให้เห็นชัดๆนะ ถ้าเป็น Scania อาร์ หนึ่งสาม นะครับ Scania อาร์ หนึ่งสาม ท่อไอเสียจะอยู่ตำแหน่งที่ชิดกับล้อหน้ามากกว่า อาร์ ศูนย์สี่ นะ Scania อาร์ ศูนย์สี่ ท่อไอเสียนะครับ จะอยู่ห่างจากระยะล้อหน้า มากกว่านะ ก็ถือว่าเป็นอีกข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับรถทั้งสองรุ่นนี้นะ ก็ถือว่าเป็น Scania ตัวเก่านะครับ ที่หลายๆคนนิยมเล่นนะ เพราะว่าเนื่องจากความสวยงามของตัวรถ แล้วก็ รูปร่างโครงสร้างของรถที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวผมเนี่ยก็ถือว่าชอบ Scania รุ่นนี้มากเลยนะ แต่ถ้าเกิดถามในมุมมองของผมเนี่ย สมมุติคนที่มี Scania อาร์ ศูนย์สี่ ในรุ่นของคันสีแดงอยู่แล้วเนี่ย การที่เราจะไปหาซื้อรถหรือว่าอัปเกรดไปเป็นรุ่น อาร์ หนึ่งสาม เนี่ย ผมมองว่าความเหมือนเนี่ยมันลักษณะมันใกล้เคียงกันมากเลยนะ ผมคิดว่าถ้าเกิดคนมี Scania รุ่นเก่าอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราจะอัปเกรดเนี่ยให้ไปซื้อ Scania ที่เป็นรุ่นปัจจุบันเลยดีกว่านะ ก็จะเป็นพวก Scania ตัวใหม่นะครับ อย่างในรูปที่ผมจะให้ดูนะ ก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ ผมมองว่ามันน่าจะมีความแตกต่างที่มากกว่านะ เพราะว่าทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยมันก็มีความคล้ายกันมากเลยนะครับผม ยังไงก็ลองเอาไปพิจารณากันดูเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณผู้ติดตาม สวัสดีครับ